ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับเฟิร์นอีกแล้วนะคะ ในเพจ Asia Bookie Live Thailand วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลกันค่ะ เราก็มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ เป็นคู่ของอาร์เซนอลที่พบกับเบรนท์ฟอร์ดเมื่อคืนนี้นะคะ อาร์เซนอลนะคะบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะคะ ซึ่งในครึ่งแรกนะคะก็เป็นทางอาร์เซนอลนะคะ ที่สามารถทำประตูไปได้ในนาทีที่ สี่สิบสอง แต่ว่าถูก วี เอ อาร์ ริบประตูไปเพราะว่าทอสซานะคะอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าค่ะ และหลังจากนั้นนะคะก็ไม่มีการทำประตูเกิดขึ้นทำให้ครึ่งแรกนะคะ เสมอกันไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์จนมาในเกมครึ่งหลังนะคะ ก็เป็นทางอาร์เซนอลนะคะ ที่สามารถยิงประตูได้นะคะ โดยไคฮาแวร์ตนะคะโหม่งเข้าประตูไปทำให้อาร์เซนอลนะคะนำไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ในนาทีที่ แปดสิบเก้า ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะก็ไม่มีการทำประตูเกิดขึ้นอีกไคฮาแวร์ตนะคะก็ส่งให้อาร์เซนอลนะคะชนะไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์และขึ้นเป็นจ่าฝูงค่ะ และเรามาต่อกันที่คู่ต่อมานะคะ เป็นนิวคาสเซิลกับเชลซีนะคะ ซึ่งคู่นี้นะคะในครึ่งแรกนะคะดุเดือดกันอย่างมากนะคะ ในนาทีที่ สิบสาม เนี่ยเป็นทางนิวคาสเซิลนะคะที่บุกขึ้นนำไปก่อน แต่ว่าในนาทีที่ ยี่สิบสาม เนี่ยทางเชลซีนะคะก็กลับมาตีเสมอที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะคะ โดยราฮีมสเตอร์ริงนะคะ และก็จบครึ่งแรกไปด้วยผลสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง และมาต่อในครึ่งเวลาหลังนะคะ เป็นนิวคาสเซิลนะคะที่ได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งในนาทีที่ หกสิบ นะคะ โดยเป็นจังหวะที่แอนโทนีกอร์ดอนนะคะแอสซิสต์ให้กับจามาลาเซลนะคะโหม่งนะคะช่วยทำให้เจ้าบ้านเนี่ยนำไปที่ สอง ประตูต่อหนึ่งค่ะ และถัดมานะคะในนาทีที่ หกสิบเอ็ด นะคะ ก็ยังคงเป็นสาริกาดงนะคะ ที่มาบวกประตูเพิ่มนะคะทำให้ทิ้งหนีนะคะที่ สาม ประตูต่อหนึ่งค่ะและมาในนาทีที่ เจ็ดสิบสาม นะคะ สถานการณ์ของเชลซีเนี่ยก็ย่ำแย่ลงไปอีกนะคะ เพราะว่าทีมเหลือเพียงแค่ สิบ ตัวเท่านั้น พอริสเจมส์นะคะ โดนใบเหลืองและเป็นใบแดงไล่ออกไปนะคะ และมาต่อในนาทีที่ แปดสิบสาม นะคะ ก็ยังคงเป็นสาริกาดงนะคะ ที่สามารถยิงประตูนะคะ ทิ้งห่างได้ถึง สี่ ประตูต่อหนึ่งค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ก็ไม่มีการทำประตูเกิดขึ้นอีก ทำให้ผลสกอร์นะคะ จบลงที่ สี่ ประตูต่อหนึ่งค่ะ ทำให้สาริกาดงนะคะ หรือว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะคะ เก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบสาม คะแนนนะคะ รั้งอันดับ หก ส่วนเชลซีนะคะ ยังอยู่อันดับ สิบ และยังมี สิบหก คะแนนเท่าเดิมค่ะ และเรามาต่อกันที่คู่ต่อมากันเลยนะคะ ถือว่าเป็นคู่บิ๊กของเมื่อคืนนี้เลยก็ว่าได้นะคะ นั่นก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลค่ะ มาในเกมการแข่งขันนะคะ ครึ่งแรกนะคะ ในนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ มาได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากเออร์ลิงฮาแลนด์นะคะ และจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้นะคะ และมาต่อในครึ่งเวลาหลังนะคะ ทางลิเวอร์พูลนะคะ กลับมาตีเสมอได้ในนาทีที่ แปดสิบ นะคะ และก็ไม่มีการทำประตูเกิดขึ้นอีกนะคะ ทำให้ทั้งคู่เนี่ยเสมอกันไปที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งค่ะ แบ่งกันไปคนละหนึ่งแต้มนะคะ ทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย มีอยู่ ยี่สิบเก้า แต้มนะคะ รั้งอยู่ที่อันดับที่สอง ส่วนลิเวอร์พูลนะคะ มีเพิ่มมาเป็น ยี่สิบแปด แต้ม รั้งอยู่ที่อันดับที่สามค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา เอ็ม แปด Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
แล้วเรามาต่อกันที่ข่าวต่อมากันเลยนะคะ โจเซ่ มูรินโญ่นะคะ กุนซือของโรม่านะคะ ปิดโอกาสการย้ายไปคุมทีมเรอัลมาดริดนะคะ พร้อมเชื่อว่าคาร์โล อันเชลอตินะคะ คือกุนซือที่ดีที่สุดแล้วนะคะ อนาคตของอันเชนะคะ กับราชันชุดขาวเนี่ยตกเป็นเครื่องหมายคำถามตลอด หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมานะคะ ประกอบกับข่าวลือที่ทีมชาติบราซิลเนี่ยต้องการเขาไปคุมทีม โดยมูรินโญ่นะคะก็เป็นหนึ่งในกุนซือที่ถูกจับไปเชื่อมโยงกับมาดริดนะคะ ด้วยสัญญาที่จะหมดลงในซัมเมอร์นี้ แต่ว่าเขาเนี่ยคิดว่าอันเชลอตินะคะ คือคนที่เหมาะสมที่สุดและหวังว่าจะเป็นยอดกุนซือที่คุมทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าค่ะเดี๋ยวเรามาที่ข่าวสุดท้ายกันเลยนะคะ เอริก เทนฮากนะคะ ออกมายืนยันว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีปัญหากับราฟาเอล วารานอย่างที่เป็นข่าวนะคะ ซึ่งราฟาเอล วารานเนี่ยถูก drop นะคะ มาเป็นตัวเลือกสำรองนะคะ ด้วยปัญหาสภาพร่างกายและเรื่องของแท็กติกนะคะ โดยเริ่มจากเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะคะ ที่เทนฮากนะคะ drop วารานมาเป็นตัวสำรองนะคะ และใช้ตัวจอห์นนี่ อีแวนและแฮร์รี่ แม็กไกวร์ลงคู่กันนะคะ โดยให้เหตุผลว่าตัวกองหลังทีมชาติอังกฤษเนี่ยสามารถเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟฝั่งขวาได้ดีกว่านะคะ ซึ่งมีรายงานนะคะว่าทั้งคู่เนี่ยมีปัญหากันมาตั้งแต่ตอนนั้น ซึ่งเทนฮากนะคะก็ได้ออกมาชี้แจงเรียบร้อยแล้วนะคะว่าเรื่องนี้เป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นและวารานนะคะยังคงเป็นนักเตะคนสำคัญของทีมค่ะและถ้าใครนะคะอยากจะติดตามฟอร์มของ Manchester United นะคะ วันนี้นะคะเวลา ห้าทุ่มครึ่งนะคะ Manchester United พบกับ Everton นะคะ รอติดตามกันได้เลยค่ะ และถ้าใครนะคะอยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามเพจ Asia Bookie Live Thailand เอาไว้ด้วยนะคะ วันนี้เฟิร์นไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย